มาแล้วเลขผู้ใหญ่ใจดีให้ปังงวดนี้ หนึ่ง กันยายน หกหก
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาติวกันต่อค่ะ หลังจากที่หยุดไปหนึ่งวันนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วเหลือเพียงสี่วันเท่านั้น ก็จะทราบผลแล้วว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังสำหรับงวดนี้ค่ะ ขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะ และมาดูกันที่การบ้านชุดนี้นะคะ ทุกคนเริ่มกันจากชุดตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกคนเป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ สิบหก สิงหาคม เลขผู้ใหญ่ใจดีให้สองแปดมา ปรากฏว่าเลขก็ออก แปดสอง สำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดี และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีนะคะ ทุกคนเน้นบนฟ้าอย่างเดียวนะคะ ก็มาจริงๆสำหรับเลข แปดสอง นะคะ และสำหรับงวดใหม่นะคะ หนึ่ง กันยายนผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีก็ให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้นะคะ เด่นที่เลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะคะ จะมีเลข ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เจ็ดสอง และ เจ็ดห้า เน้นบนฟ้าอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเลขของผู้ใหญ่ใจดี เน้นบนฟ้าอย่างเดียวงวดที่แล้วก็ให้สองแปดมางวดนี้มาลุ้นกันนะคะ ว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เจ็ดสอง และ เจ็ดห้า มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของอาจารย์อุดมธัญหารให้มาสำหรับงวดนี้นะคะ หนึ่ง กันยายน เน้นลงล่างหางเดียวแขนแขนเม็ดเดียวเลย นั่นก็คือเลข ศูนย์หก นั่นเองนะคะ ทุกคน เน้นลงล่างเม็ดเดียว ศูนย์หก เป็นเลขจากอาจารย์อุดมธัญหารเน้นๆตัวเดียว อามาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ถือว่าให้แค่หางเดียวเท่านั้นนะคะ และจากนั้นมาดูกันที่เลขของแอดรัชนกมีโชคนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินได้นำมาฝากแล้ว ชุดสรุปลงล่างเขาให้เน้นๆเม็ดเดียวเลย นั่นก็คือเลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นั่นเองสำหรับสองตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคนะคะ ซึ่งแอดรัชนกมีโชคให้เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งหางนะคะ ทุกคนชุดรองของเขานั่นเองนั่นก็คือเลข ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ตัวเน้นก็คือ หนึ่งห้า ส่วนตัวรองก็คือ ห้าเจ็ด นั่นเองนะคะ ชุดสรุปลงล่างของแอดรัชนก อ่ะมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าเลขของแอดรัชนกมีโชคจะเข้าไหมนะคะ และตามมาด้วยกับชุดตัวเลขของแอดบอลคนหนุ่มเหนือให้มานะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ หนึ่ง กันยายน สามตัวของแอดบอลจะมี เจ็ดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า แล้วก็ ห้าหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็มี หนึ่งหนึ่งห้า บรรทัดต่อมานะคะ หนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดเจ็ดส ม แปดเจ็ดสาม และ เก้าเจ็ดสาม นั่นเอง ตัวเน้นของเขานะคะ เลขเด่นของแอดบอลนั่นก็คือเลขหนึ่งห้ากับเลขเจ็ดสามนั่นเอง ส่วนชุดรองก็จะมี เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า และเลขหนึ่งหกนั่นเอง สำหรับวันนี้เลขของแอดบอลคนหนุ่มเหนือนะคะ ทุกคนเอามาลุ้นกันว่าเลขของแอดบอลจะเข้าไหมสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเลขของเขาสวยเช่นเดียวกันงวดนี้นะคะ ก็ถือว่ามีเลขหนึ่งห้านี้ตรงกันเลยนะคะ กับชุดสองตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชค แอดรัชนกมีโชคก็ให้เน้นๆหนึ่งห้าเช่นเดียวกัน มาตรงกันเลยกับเลขของแอดบอลคนหนุ่มเหนือนะคะ และจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดโกมล แอดโกมลให้มางวดนี้หนึ่งกันยายนนะคะ จะมีทั้งหมดสามหางด้วยกัน นั่นก็คือเลขเจ็ดห้า เจ็ดเก้า และเจ็ดสองนั่นเองนะคะ เน้นๆเจ็ดห้ากับเลขเจ็ดเก้านะคะ สำหรับเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ เป็นเลขเด่นตรงกันที่แอดมินจะสรุปให้นะคะ ทุกคนใกล้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแอดมินจะสรุปเลขเด่นตรงกันเลขสองตัวนะคะ แล้วก็เลขเด่นตรงกันแบบสามตัวให้เพื่อนๆดู อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนรอรับชมกันนะคะ และสำหรับใบนี้เป็นเลขของคุณหญิงงามใจให้มางวดนี้นะคะ หนึ่งกันยายน สามตัวเน้นๆเม็ดเดียวแขนๆเลย นั่นก็คือเลขห้าแปดสามนะคะ สองตัวเน้นๆเม็ดเดียว นั่นก็คือเลขแปดสามนั่นเองนะคะ เน้นแปดสามนะคะ ทุกคนส่วนสามตัวชุดเต็มของเขาก็จะมีแปดเจ็ดห้า เจ็ดแปดสาม ห้าแปดสาม และเจ็ดห้าสามนั่นเอง สามตัวให้เน้นห้าแปดสาม แล้วก็สองตัวแปดสาม เลขของคุณหญิงงามใจงวดนี้เอามาลุ้นกันนะคะว่าเลขของคุณหญิงจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะ และจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างดีกว่า เป็นเลขของแอดแม่น้องนโมนะคะ เป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง สำหรับงวดที่แล้วแม่น้องนโมให้มานะคะ สิบหก สิงหาคม สามตัวให้ สองเจ็ดแปด มาปรากฏว่าเลขออก เจ็ดแปดสอง เข้าสามตัวเลยสำหรับงวดที่แล้วเลขของแม่น้องนโมนะคะ และสำหรับงวดใหม่ หนึ่ง กันยายน แม่น้องนโมก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้ สามตัวหางเดียว เม็ดเดียวแขนๆเลย นั่นก็คือเลข สี่หกหนึ่ง สองตัวเน้นๆ หกหนึ่ง เด่นที่เลขหกนั่นเอง เขาก็บอกว่าระวัง แปดห้าสอง เขาลงไว้แบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวเน้นของเขา นั่นก็คือเลข สี่หกหนึ่ง นั่นเอง เอามาลุ้นกันว่าเลขของแม่นโมจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหม แอดมินเจอมาเลยนำมาฝากนะคะ ตามกันด้วยเลขของแอดเบสพารวยให้มางวดนี้นะคะ หนึ่ง กันยายน สองตัวเน้นๆเม็ดเดียว เก้าเจ็ด นะคะ ตัวกันของเขาจะมีเลข ห้าหนึ่ง ห้าเก้า และ ห้าเจ็ด เห็นไหมคะ มี ห้าเจ็ด เจ็ดห้า อีกแล้วนะคะ ทุกคน สรุปนะคะตัวเน้นของแอดเบสพารวยนั่นก็คือเลขเก้าเจ็ดตัวเดียวนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันนะคะในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะไม่ทราบฉายาเขาไม่ได้ลงฉายาไว้นะคะหนึ่งกันยายนนะคะให้มารูดแปด สองตัวจะมีแปดหนึ่ง แปดเจ็ด และเจ็ดหนึ่งนะทุกคนเม็ดเดียวเน้นๆแปดหนึ่ง สามตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขสี่แปดหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้หนึ่งกันยายนนะคะตามมาด้วยเลขของแอดเพนแพนพารวยนะสำหรับงวดนี้ใบนี้เป็นสูตรสามตัวบนฟ้าตรงๆของแอดเพนแพนพารวยนะคะให้มาจะมีศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม หก สองตัวจะมีสามศูนย์ สามหก และเลขสามแปดนะคะทุกคนและสูตรสองตัวลงล่างของแอดเพนแพนพารวยก็จะมีเลขสามสอง สามสาม สี่สอง และเลขสี่สามนั่นเองนะคะสองตัวลงล่างแอดเพนแพนพารวยเขาให้เน้นที่เลขสี่สองกับสี่สามนั่นเองนะสำหรับงวดนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีสามสองด้วยนะคะสำหรับงวดนี้เลขออกสัญจรนะคะทุกคนอาระวังเลขเบิ้ลเลขหามกันไว้ให้ดีนะคะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะว่าใครจะติดโพสำหรับงวดนี้นะคะบางคนบอกเราจะผ่านสัญจรนี้ไปให้ได้เอ้ยตายแล้วนะคะอ่ะเราต้องเฮงเราต้องปังเราทุกคนคือคนโชคดีนะคะทุกคนไม่ว่าจะออกตัวไหนนะคะขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะรวมไปถึงเลขของแอดการจนดิตให้มานะสำหรับงวดนี้เด่นที่เลขห้า สองตัวจะมีศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด เน้นเน้นห้า แปดส่วนสามตัวให้มาหางเดียวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลขศูนย์ ห้า แปดนั่นเองนะคะทุกคนอามาลุ้นกันว่าเลขของแอดการจนดิตจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ก็มีคนให้มาอยู่นะทุกคนอามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะแล้วเจอกันใน อี พี หน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮงเฮงมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.